เรื่องของชีวิตของเรา ก็มีการเกิดแก่เจ็บตายธรรมดา แต่พระเจ้าแสดงว่า ผู้มาเกิดนั้น มันมีของเก่าติดตามมา เกิดต่างประเทศเกิดต่าง จังหวัด เกิดต่าง อำเภอตำบล จนนั่งเกิดต่างบ้านต่างเรือนกัน ต่างตระกูลกัน มันก็จำแนก ทางพระบอกว่าจำแนกตามกรรมของเขา คนที่เจริญน้อยก็ไปเกิดแอฟริกา เจริญทางด้านวัตถุมากไปเกิดที่อเมริกา เจริญทางจิตใจก็เกิดที่อินเดีย ก็แล้วแต่ว่า เรื่องของการเกิด สำคัญคือเมื่อเกิดมาแล้ว ตอนแก่ขึ้นแก่ลงนี้ มีการเสริม ความรู้ความสามารถ ตำแหน่งหน้าที่รายได้ ครอบครัวเหตุมิตร ก็เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่ง เรียกคบพาลพาไปหาเหตุ คบผิดพาไปหาผล และลงท้าย ก็เป็นเรื่อง บาปบุญโทษ เพราะฉะนั้น เรื่องของ เกี่ยวกับกรรมนี้ จึงเป็นหลักใหญ่ เรียกว่าเรื่องผลนั้น มันเป็นเรื่องรับเสวยผลแล้ว สำคัญคือการทำใหม่ หลักใหญ่ก็เพียงว่าอะไรไม่ดี โลภโกรธหลงไม่ดี การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การคดโกงผลตรงเกินเงินทองเขา หลอกลวงเรื่องปัญญาไม่ดี เมื่อเราไม่ต้องการเดือดร้อนแล้วเราก็เว้น ส่วนเมตตาปราณีก็ดี เอื้อแผ่ก็ดีสนุนในครอบครัวก็ดี หรือว่า มีสัจจะ เสริมมีปัญญา นี่ก็เสริมไป เมื่อผู้ที่เข้าใจอย่างนี้แล้ว ชะตากรรมของเขาก็เลยว่า จะอยู่นานแค่ไหนก็แล้วแต่ สำคัญคือจิตใจ จิตใจมันสูงขึ้นก็ถือว่าคุ้มกันเพราะลงท้ายแล้ว ตำแหน่งหน้าที่ ก็ชั่วคราว ทรัพย์สินก็ชั่วคราว หมู่คณะญาติมิตรก็ชั่วคราว ตัวเราก็ชั่วคราว แต่จิตใจนี้มันยืนยาว ขึ้นสูงลงต่ำ นั้น ผู้รู้ถึงบอกว่า คนศรัทธาก็เสริมบุญอยู่เสมอเสมอ จิตมันก็สูงขึ้น คนบาปก็เจิมแต่บาปกรรมกินต่ำลง ลงท้ายธรรมของ บุคคลของฝ่ายนี้ มันก็ต้องต่างกันไป มีเจอไม่เจอกันช่วงนี้หนึ่ง ลงท้ายก็เลยว่า ใครมีบุญมากก็ถึงผ่านเร็ว ใครบาปมากก็ลงโลกเร็ว มันก็กลายเป็นกรรมจำแนก เมื่อเราเข้าใจงี้แล้วก็เรียกว่า อะไรไม่ดีเราก็ไม่ได้ทำ เมื่อทำไปดีแล้ว มันก็เป็นการส่งเสริมจิตใจของเราเองกับหมู่คณะ ก็ดีขึ้น ดีหมดนา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรสังรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังโรมหังขิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปาน ยันโทปนรโตยะถามณิโชติระโตยะถา วิวัฒนโน รามาโลโกวินาศตุ มาเทววัฏวันรายโย โสเมเนกายุโก วะ อาวิวาริเรสะ เนจังวัฏยายโน ยา ราโรธรรมวนันติ อายุวันโน โรคัง บาลังรัตนัตยานุภาเวนะ ราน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 า โรกาโรกาพยาเวราโรกาลาโตวันโน อาเนงังอันตรายามิ เวนารันโรเรโร กายเรเทนะรังลาภะ โสเทวะกยังโร รัง เท เรอาโยยวันโนยะ โภคังมุเนยยะสวะ ตาลาวะ ยา โยยะ ชีวะสิทธิภวันตุเต ภา วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังานุภาเวนะ สดาโส ทิ ภาวันตุเต อ้าว